สวัสดีครับเราวัยรุ่น one punchman ขอต้อนรับ one punchman สาวสวิตเอเชียและนี่คือคลิปที่ 15 ของซีรีส์กระสอบทราย Infinity นะครับผมและวันนี้นะผมนักบวชก็เปิดช่วงที่2แล้วนะครับจะมีหินแล้วก็ใครที่มีหินลุกแล้วน่าจะสามารถปลุกตื่นหินตัวใหม่ได้นะครับผมแล้วตอนนี้ผมกำลังจะไปสุ่มตัวใหม่ครับ ลูกแก้วที่ผมมีคือผูแฟงนะผมแต่ผมมีตัวถึงมันตัวมันก็กากเมื่อในไปสุ่มใหม่ผมเลยดองตั๋วไปครับ ตั๋วม่วง10ใบวัดใจเลย10ใบวัดใจเลยครับผม ขออะไรเนี่ยผมขออันนี้ ขอเป็นกาโร่กาโร่ไหนวะ ลองคุณเลือกกาโร่แล้วกาโร่อยู่ไหนเนี่ย กาโร่นี่ ขอเป็นผมเลือกเป็นกาโร่นะครับเลือกเป็นกาโร่แล้ว เลือกเป็นกาโร่ปุ๊บ ถ้าผมสุ่มได้ผมจะได้มีหินเจ้าหินมีเท่าไหร่โอเคสุ่มกาโร่ไปเลย ขอทองแฝด4ตัวล้านตัวเลย จัดมาแบบเบิ่ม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 อันนี้ผมปิดตาอยู่ผมปิดตาอยู่สีอะไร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 สีม่วงโอ้โหเละเทะเหี้ยเกลือเละเทะกูเหลือจะเชื่อเลยโอ้โห โอ้โหเอ้ย เกลือเละเทะนะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมอีกไม่นานผมจะได้5ใบตรงนี้น่าจะได้ใช้เวลานานอยู่ก็ วันนี้มีตะขาบอาวุโสมาครับผมโลกหายนะ แต่เปิด 11 โมงนู่นแล้วผมก็ วันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากผมจะมาสุ่ม ตัวเหลืออีก10ใบแล้วมาปลดฟิกเกอร์หน่อย ไป เดี๋ยวนี้ดวงผมเริ่มเค็มๆนะ มันเริ่มไม่ค่อยได้ออกดีๆแล้วมันเริ่มเค็มทุกทีแล้ว เริ่มออกเค็มๆแล้วอันนี้ เอาอันนี้ก็หมุนนั่นแหละฮัลโหลหมุนไป หมุนไปเอา ไปแล้วผมอันนี้เราไม่พอกดข้ามดูบ้างสิ จานมาแบบเบิ่มๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ๊ะนาบอกทั้งตัวไม่เหรอ โอ้หนักเลย เอ๊ะนาบอกทั้งตัวมาปูฟิกเกอร์นะ จัดมาให้หน่อย โอ้โห ก็เกลือเละเทะเหมือนเดิม คลิปของตอนตีตะขาบอาวุโสแล้วเปิดของทองครับวันนี้ก็มีประมาณนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับผมบ๊ายบายครับผมวัยรุ่นกระสอบ